อันนี้นะคะก็เป็นแหนแดงค่ะ แหนแดงนะคะเป็นพืชตระกูลเฟิร์นชนิดลอยน้ำเจริญเติบโตอยู่บนผิวน้ำในที่ที่มีน้ำขังเขตร้อนและเขตอบอุ่น แหนแดงที่พบอยู่ทั่วโลกนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ชนิด สายพันธุ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ Azolla microphylla ค่ะ ที่มีการปรับปรุงพันธุ์โดยกรมวิชาการเกษตร ซึ่งสายพันธุ์นี้นะคะจะมีถิ่นกำเนิดอยู่บริเวณเขตร้อนของอเมริกา และหมู่เกาะเวสต์อินดีสค่ะ แหนแดงนะคะจะประกอบด้วยส่วนต่างๆนะคะ ก็คือลำต้นรากและใบ แหนแดงมีกิ่งแยกจากลำต้น ใบของแหนแดงนะคะ เกิดตามกิ่งเรียงสลับกันไป ใบนะคะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือใบบนและใบล่าง ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ลักษณะใบบนนะคะ ด้านหลังค่ะจะมีโพรงใบ และมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดงค่ะ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือมีขนาดใหญ่ เจริญเติบโตได้รวดเร็ว ตรึงไนโตรเจนมากกว่าสายพันธุ์ท้องถิ่น และให้ผลผลิตสูงกว่าถึง 10 เท่าค่ะ ไว้มาพบความรู้ดีๆจากแหนแดงได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ